สวัสดีค่ะโบนาค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่องสืบลับฉบับ KamonohashiRon ตอนที่หกค่ะ ก็ตอนที่แล้วกับคดีเอ่อฆาตกรสะสมมือเนาะ เอาจริงตอนที่แล้วเนี่ยเราว่ามันก็มีความ twist อยู่ พอสมควรเลยคือแบบไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น แบบคนร้ายตัวจริงแบบจริงๆของตอนที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเอ่อคุณตำรวจที่เป็นมือขวาของ คาวาเซมิเนาะตำรวจ สารวัตรคาวาเซมิเขาเป็นสารวัตรหรือเปล่าวะ <laughs> จำจำไม่ได้แล้ว ก็คือแต่เอาจริงเนี่ยคือมันก็แสดงให้เห็น ถึงเรื่องของแบบ ความกดดันในที่ทำงานอะเออจริงอยู่ว่าเขาแบบไม่ได้เกลียดกันเขาสนิทกันแต่พอมันอยู่ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่มันกดดันมากๆมันก็อาจจะทำให้เออเขาตัดสินใจแก้ปัญหา แบบผิดๆเพื่อแบบปกปิดความผิดพลาดของตัวเองในการทำงานด้วยเหมือนกันน่ะ อืม แต่แต่ด้วยความที่เขาแบบเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนาะคาวาเซมิเองเขาก็อาจจะแบบก็โทษตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเออเราแบบไปกดดันลูกน้องมากเกินไปอะไรเงี้ยหรือเปล่าเพราะแบบเขาก็สนิทกันด้วยอ่ะอืมเอาจริงเราก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าทำไมเขาจะต้องถึงขั้นแบบ เออถึงขั้นแบบตัดมือของฆาตกรตัวจริงแล้วก็แบบจัดฉากให้มันเหมือนมีคนร้ายอีกคนหนึ่งขนาดขึ้นแบบคือทำไมต้องทำขนาดนั้นเลยมันก็แบบดู อืมเราก็รู้สึกมันดูแบบเออ เยอะ <laughs> อะไรคือไม่ใช่เยอะเลยคือรู้สึกว่ามันแบบโหมันแบบต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยอืมเนาะ ก็สำหรับตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็น มีคดีใหม่อะไร เข้ามานะคะรวมถึง เรื่องของบลูหรือว่าแบบจะมีแบบตัวคาวาเซมิที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกไหมรวมถึงสปีดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
ローン、いるか？いやー、トト。
ชมฝนดาวตก
目やばいぞ、ローン。
ได้นอนบ้างไหม
どうした？あの文明の利器にはまってしまってね。人と景色と夢が詰まった素晴らしい板だよ。テレビで
เออ <laughs>
ダバドビルッパヤダ
แล้วคือแบบพอกลับมาทำคดีครั้งนี้เริ่มดูโทรทัศน์แล้วเหรอ
超能力。
司会は私、小野役です。神経外科医が争い、超能力を検証していく番組です。はおなじみトラゲさんです。
เอ้ยแต่แบบหมอเขาไม่ได้ใช้พลังจิต
奇跡の手を持つ天才脳神経外科医。
โอ้ นี่คนที่อยู่ใน อี ดี นี่
いや、あ、もう
นี่เป็นหมอทำไมตภาพ
大怪我してる。 <laughs> また包帯かけ。
เป็นหมอหรือเป็นคนไข้เนี่ย เออ
先生、そのお顔はリンゴを聞いてたら包帯巻くの下手ですみません。
ฮะ
いんだ。
มีกระเด็นโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
本当に天才外科医なのか？ゼロてんゼロゼロする世界屈指のスーパードク
คือผ่า ผ่าคนอื่นได้แต่ผ่าอย่างอื่นไม่ได้ ฮะ What?
さてトラゲさん、今日はどんな超能力を？
る時が来ました。今回は文字だけで脳を
面白そうだ。頑張れトラゲ。ロン超能
อืม
え？
ดูเพื่อความสนุกเฉย
じゃあなんで応援するんだよ。もし超能力が事件の謎がより複雑で面白くなる。おとか信じそうだよね。そんな単純じゃないよ。バカにしすぎ。
にかからなければ賞金じゅうまんえんを差し上げましょう。やでは白いパーカーの男性。
ๆแม่ง
ゲットするぞ。
พวกเดียวกันหรือเปล่าฟีลเหมือนพวกเวลาแบบเล่นมายากลอะ
今から行うのは催眠術ではありません。パ操るのです。被験者は番組側でをつけています。これで何も聞こえません。とに
体か。あ、あ、うん。すごっ。
なんとジャンプの文字通りに飛んでいます。
รอนบอกแล้วใช่ไหมว่าเธอเอะอะก็ว้าวเลย
次はこ係なく文字に脳が従うのです。
เราขอขอไม่เชื่อ
マジ。
อันนี้มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้เลย มันเตรียมได้
本当に脳が文字によって支配されたのでしょうか。その被験者は。
え？
指紋と同じで変えることができません。人の動
โอ้โห
被験者を見たところ、前回の被験者と同彼はトラゲさんとグルになっている桜です。
อื้อ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะว่ายัง
やらせだったの？
คือ ไม่ต้องใช้แอปเอิบอะไรก็ ไม่ต้องใช้แอปอะไรก็มันก็
に踏まれません。
เออ
私はないかな。
เชื่อยากมัน
では
ต้องมีอะไรมาพิสูจน์ไหมล่ะ
の脳に届けば
ว่าแบบไม่ได้เป็นคนที่ตัวเองจ้างมา
な。
แล้วถ้าตายจริงขึ้นมา ตัวเองก็วางแผนจะฆ่าเขาอยู่แล้วหรือเปล่า
君は信じるかな？
絶対に死にません。それが答えです。
では。
แต่ถ้าเขาตายจริงขึ้นมาก็เท่ากับว่า แต่ถ้าถ้าเขาตายจริงก็แสดงว่าเธอเป็นฆาตกรนะ เพราะเท่ากับว่าเธอสั่งให้เขาตายอ่ะ คืออันนี้มันไม่ใช่ประเด็นว่าแบบทำได้จริงหรือไม่จริงแล้วอ่ะ เพราะสุดท้ายถ้าเขาตายจริงเธอคือฆาตกร อันนี้มันคือคนละประเด็นแล้วอ่ะ
まさか。
แล้วตัวเองวางแผนจะฆ่าเขาอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
生放送だ。のんびりしていら。
รีบไปดีกว่า
先ほど被験者の死亡を確認したので現場を補導しています。
แล้วไม่มาคนเดียวตำรวจ คนอื่นแม่ง feel เดียวกับแบบโมลี่
僕は赤月カモジ、にわかトラゲファンさ。
<laughs>
彼は捜査に協力してくれる専門家で。無念は晴らすからね。
แล้วดูผมเขา
誰だ？
แปะผมปลอมเป็นติ่งโทรเกะ
見てたよ。
あなたは。
ก็เพิ่งดูเมื่อกี้แหละ
君のにわかファン。って立って。
なぜファンがここに？
すみません。
เขาเป็นผู้ช่วยสืบสวนด้วยแล้วก็เป็นติ่งด้วย
さあってこ普通聞くだろう。なわけ。
面白いやつ。彼を殺した。
คือประเด็นคือ
だが現代の
ฆ่าด้วยวิธีไหนไม่รู้แต่คุณฆ่าเขาคุณเป็นฆาตกร
不可能だ。
殺しを認めるのか。
คือประเด็นอันนี้มันคนละเรื่องกับ
逮捕でき
ฆ่าด้วยวิธีไหนแล้วอ่ะมันคนละเรื่องกันแล้วอ่ะ
やっぱり君は最高。もらえる？俺の手帳
こんな
ดูลายมือหรือเปล่า
だからね。ペン持ってる？フリップに使ってたやつでいいよ。
เป็นเดทโน้ต
書いたら去りたまえ。
โอ้โหลายเป็น
怒ってんだよ。
脳神経外科医が超能これほどの実験をしないで済んだのだ。
เออ มันไม่น่าใช่ความผิดคนอื่น
のか？
เอออืม เหรองั้นเราก็ถือว่าเป็นคนที่มีส่วนทำให้คนนี้ตายด้วยไหมเพราะเราก็ไม่เชื่อ ว่า คือตัวเองตัดสินใจที่จะใช้วิธีนี้เอง
病院で宇崎先生の助手をしている鹿田です。って。
先生のせいで殺人が起きたとは思って。
เออคือแบบเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อหรือเปล่า
携わっている者として、私には目の前で。
先生は今回の事件で超能力をし
ก็ไม่เชื่ออยู่ดี
わかりません。私が検証しましたが、
มีจริงก็ไม่รู้แต่สำหรับอีโทราเกะเนี่ยกูไม่เชื่อ
弛緩性の麻痺が見られ、チアノ
อืม
神経性の毒と思われます。フグ毒かヘビ
อยู่ใน อยู่ในหมึกปากกา
ここまでに心停止していたと考えると、も
หรือไม่ก็
っと強力な。
ตอนที่ยืนอยู่ข้างกัน
僕と同じ見解だ。さすがモク先生。点が毒針の跡だと思ったけど、
อืม
君はどうだ？気が合うね。
お医者様ですか？
เออเป็น
バカ正直も合うよ。毒針の跡があるなら
บอกเป็นติ่งโทรเกะอย่างงี้ไม่ช่วยโทรเกะหรอ
って考えられないか？
それはありえません。トラゲさんに怪し
ใช้อะไรจิ้ม
あの位置から狙うのは無理です。それどころか、被験者の後ろには誰もい。
確かに人間技じゃない。
นี่ก็เลิกเชื่อเรื่องลี้ลับสักที
大勝利、ファン大歓喜。
ก็เธอเอะอะก็ไปเชื่อเรื่องพลังจิตอะไรอยู่ได้
先生には負けられない理由があるんです。
え？
徹夜で手術した後に無理して番組に出演されて。
トリックを見破ってもらうのさ。
ถอดผมปลอม เออคือเราบอกแล้วมัน
でも私さっきトラゲのファンだって。
ทำ คือแบบ
所詮にわか。
คือมันเชื่อไม่ได้ตั้งแต่ตัวเองเป็นคนเลือกเองแล้วว่าจะเอาคนเนี้ย
続けるのは真実だけ。このトリックを暴くのは
เลิกเรียกเขาว่าโก้ตาไตก็ดี
被験者はフリップを見た直倒れたね。この後ピクリとも動かなかったかい？
ตอนล้มอาจจะยังไม่ตายแต่ตอนที่ เข้าไป
一瞬息を吹き返して苦しみ出しました。
ตอนที่เข้าไปจับ ข้อมือ
再び呼吸が止まり。
先生の心臓マッサージ中に
ตอนที่โทรเกะเข้าไปจับข้อมือ
毒針をさせるわけがない。凶器の毒針も監視。
ปากกา
はりこれは超能力としか。いや、すべてのトリックを
โอ้ยตาแดง
テレビの中。
目薬どうぞ。
優しいね。
お大事にしてくださいね。
集まりいただき感謝します。これより番組中に被験えっとせっかく番組のセットが残っているので、事件を再現、被験者の役を
เราจะทำให้ไม่ตายครับ
お願いで。トラゲさんの役は僕がやります。条件を揃えるため同じトラゲさんの使っていたペンも貸してもらえますか？
そこまでする筋合い
ทำไม
に付き合ってられるか。
人が亡くなっているんです。
ใครกันแน่เล่นตลก ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงปากกาจะปนกันไหมเนี่ยปากกาจะปนกันนะเออมันดูเหมือนปากกามันปนกัน
僕の書く文字通りに動いてもらいます。つまり桜を演じてほしいんです。
人聞き悪いぞ。やらせで死ぬどこにいる。
ก็มันจริงนี่
あ、落ち着いてください。
เขาไม่ได้ยอมตายแต่แกจงใจฉวยโอกาสฆ่าเว้ย
ではこの文字か。結構です。では次の文字いきましょう。
<laughs> คุณหมอพยายามมากค่ะ
見た通りに動いているんだもの。当たり前じゃない。
問題の文字です。被験者が立っていたのと同じ位置に立ってもらいます。同じようにフリップを見せます。落ち着いてください。宇崎先生は死んでいません。私あの時フリップを上下逆に持ち直して被験者に見せたんです。
อืม
ということは、倒れた時まだ被験者には意識があった。
สั่งให้หลับ เออ
眠っている演技をしていたのです。
ก็ตอนจังหวะที่มันเข้าไปจับข้อมือ
ヘッドホンで外部
น่ะ
時も演技をし続けました。ではそれは放送中断後、周りに人が群がった時、どさく
心臓マッサージの時に苦しみ出し。
少し遅れて回ったから。
อืม
超能力なんて使っていなかった。
もない。
いいえ、回収しました。手帳にサインを頼まれた時、なぜわざわざ書きにくい。それは毒針を細いペン先に仕込んでいたからだ。
อืม
違う、死因は超能力だ。信じぬなら
โอ๊ยจะฆ่าด้วยเลยไม่รู้มันคือมึงฆ่าเขานั่นแหละ
ドラギ最強。嘘です。参りました。
ช่างกล้าเนาะ
奴は桜の分際で脅迫して
แล้วไงอ่ะก็ไปแจ้งตำรวจโดนข่มขู่ดิ
種をばらすと抜かしやがって殺す。
自分を指せ。人の
เอ้ยแต่เราว่าอาจจะไม่ใช่ปากกาแท่งที่
この世を生きる資格はない。
มีเข็มพิษก็ได้
やばい。
เพราะเรากำลังคิดว่าแบบจังหวะตอนที่คุณหมอล้มอะปากกามันดูปนๆกันนะอันนี้สักพลังจิตของจริงนะมึงแต่ประเด็นคือน่าจะไม่ใช่เข็มนี่กดจุดโอ้ยอันนี้อันนี้จะถือว่าโชคดีมากนะที่ปากกามันปนกันเนี่ย
トト。手遅れだ。毒針の跡が。
ปากกา
毒
นี่มันรอยปากกา
で針を仕込んだんだ。インクがつくわけねえだろう。
あ、あった、毒針のペン。
อันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะที่แบบปากกาสลับกันนะเออไม่งั้นโตโต้โดนเข็มพิษไปแล้วอ่ะ
たくろ
รอนช็อกเลยเลยว่ะแม่ง
う。
คือแบบคือคิดสภาพว่าถ้าเกิดปากกาไม่ได้ถูกสลับอ่ะ
すまん。どうせまた新しい事件はとか言うんだろ。僕のあれ、言い返してこない。あと少しで。
คือเข้าใจว่าถ้าเกิดแบบเออคือถ้าปากกาไม่ได้ถูกสลับอ่ะ
やはり僕に探偵の資格はないのさ。
คนที่ตายอาจจะเป็นโตโต้ไงแบบนั้นมันจะรู้สึกแย่มากกว่าคนร้ายเป็นคนตาย
最初に会った時みたいだ。危険なやり方、もう潮時なのかもな。
อืม
あ、一色さん。包帯が出するから。
むしろ切よ
<laughs>
多くの患者昔超能力での治療を信じたために手術を拒否して亡くなられた。
ตาย
あなたの素晴らしい推理で
รู้สึกแบบ ทันเหตุการณ์
たくさんの命が救われたんです。
そうなんだ。元気もらいました。ありがとう、モス先生。行かなきゃ。そういえばでした。あの男、殺人犯を追い詰める変なとこがあって。
หมองงเอ๊ะทำได้ยังไงน่ะ
じゃあ、また。
<laughs> ทำไมคุณเพื่อนคุณมีพลังจิตเหรอคะ
追い詰めるというより。
แต่เป็นพลังจิตจริงๆ
ロン！こんなことでやめちゃダメだ。
こんなこと、君を殺しそうになったんだぞ。
อย่างที่เราพูดเลยอ่ะ
事故じゃないか。
ま、君が死んだりしたら僕は自分に絶望して生きていけない。
勝手に殺すなよ。次は絶対に止める。だからお
แต่เมื่อกี้แบบไม่ได้หยุดรอเนี่ยไปหยุดหยุดคนร้าย
前やれよ。死ぬほど推理が好きで、一なぜごねんも自分を封印できたんだ。他人の命を思いやったからだろ。原理にはいつも人の命がある。お前はそういうやつ。そうだ。
ช่วยไปดูคนดาวตก
孤島の天文台で獅子座流星群の鑑賞会。
なんだ。差出人はよく知らない人だけど、
อืม
こんな時は気分
ใครส่งมา
お前を信じられるようになるまで俺が付き合うから。
一度事件から距離を置くのもいいかもしれない。
กูว่าเดี๋ยวไปก็ไปเจอคดีที่ดูเนี่ย
それにこの孤島、南南島は黒蜜。
黒蜜が一番か。
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้
今日ぐらいは甘い夢が見られるといいね。
คือเป็นอย่างที่เราเคยพูดในตอนแรกๆเลยว่าแบบเออถ้าเกิดวันหนึ่งแบบโตโต้ต้องแบบพยายามไปช่วยชีวิตคนร้ายที่โดนเอ่อรอนสะกดจิตแล้วแบบโตโต้เป็นอะไรขึ้นมา <laughs> จะทำยังไงอะคือตอนนี้ก็แบบเกือบแล้วจริงๆถือว่าต้องขอบคุณความซุ่มซ่ามของคุณหมอโมฟุมากๆคือแบบคือถ้าไม่ได้แบบเกิดเหตุการณ์ว่าปากการ่วงแล้วไปปนกับปากกาจริงนี่แบบ โตโต้ก็แบบโดนเข็มพิษไปแล้วอ่ะเออ ซึ่งเอาจริงๆคือตอนนี้อย่างที่เราบอกคือสุดท้ายมันต้องแบบให้เกิดเหตุการณ์ที่มันแบบ ชวนหวาดเสียวก่อนแบบรอนเขาถึงจะรู้สึกตัวเพราะว่าช่วงแรกๆรอนเขาอยู่ว่าเฮ้ยมีโตโต้มาก็ดีอะไรเงี้ยจะได้ช่วยแบบ เออป้องกันไม่ให้เขาฆ่าคนอะไรเงี้ยแบบเอออาจจะมาช่วยห้ามเขาหรือไปช่วยคนร้ายได้ซึ่งอย่างสองตอนแรกเราก็เห็นว่ามันเป็นลักษณะของโตโต้ที่ไปช่วยคนร้ายทุกครั้งใช่ไหม รอนเขารู้สึกเออมันดีมีโตโต้มาคอยช่วยชีวิตคนร้ายอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ในตอนนี้มันก็ทำให้เขารู้ตัวว่าเฮ้ย มันถ้าจะมามัวให้โตโต้ช่วยคนร้ายแล้วถ้าเกิดเป็นโตโต้ที่ตายซะเองเงี้ยเออมันก็คงแบบ ไม่ไม่โอเคเข้าไปใหญ่อ่ะโอเคมันมันก็ไม่ดีหรอกที่ฆ่าคนร้ายแต่ถ้าคนที่ตายเป็นคนที่แบบ เราสนิทอ่ะแล้วแล้วเราแล้วไอ้ความแบบมันก็อาจจะเหมือนเป็นความมักง่ายของรอนที่หวังแต่จะพึ่งโตโต้เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นคนฆ่าเผลอฆ่าคนร้ายแต่มันจะกลายเป็นการฆ่าโตโต้แทนเงี้ยอืม แต่ก็นะแบบโตโต้เขาก็มองเฮ้ยมันแบบ เรื่องเล็กน้อยเงี้ยโพสสุดท้ายก็แบบก็ไม่ได้เป็นไรนี่อะไรเงี้ย แต่มันก็ประมาทไม่ได้ถ้าในอนาคตมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบ ระวังมากขึ้นกว่านี้เงี้ย โตโต้เองก็แบบ <laughs> ต้องแบบพยายามแบบอย่าแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนอย่าแบบอย่าพุ่งแบบตัวอย่าไปก่อนสมอง <laughs> ใช้สมองก่อน เออ เนาะแล้วก็เรื่องพลังจิตอืมเอาจริงๆมันก็ แอบเหมือนสถานการณ์ปัจจุบันในเมืองไทยอีกแล้ว <laughs> กับการที่แบบ อย่างเรื่องอย่างเคสของคุณหมอเองก็เหมือนกันนะที่ว่าคนไข้ตายเพราะเชื่อเรื่องพลังจิตมากกว่า แพทย์แผนปัจจุบัน <laughs> รวมถึงเรื่องอิโทราเกะด้วยเอาจริงๆคือเราเราเราเองก็เป็นสายแบบ คือในเรื่องเรื่องแบบเนี้ย มันเราก็มาทาง วิทยาศาสตร์มากกว่าอยู่ดีแต่เราก็ไม่ได้ว่าแบบไม่ แบบลบหลู่หรืออะไรนะเพราะมันก็อาจจะมีก็ได้เราก็ไม่รู้จริงๆเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบ พิสูจน์ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ในในเคสของอีโทราเกะเนี่ย ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อแน่นอนตั้งแต่โดยเฉพาะตั้งแต่วินาทีที่แบบมันเป็นคนเลือกคนในห้องส่งเองอันนี้คือมันเป็นเทคนิคแบบมายากลจริงๆเลยที่แบบ มันมีการเตรียมอยู่แล้วอ่ะเออคนที่เลือก คนที่นั่งอยู่ในห้องส่งก็เป็นคนพวกตัวเองอ่ะเออ คือแบบไม่เชื่ออย่างแรงอืม แล้วแบบตอนท้ายแบบช่างกล้าเนอะแบบเฮ้ยนี่แบบยังไม่เชื่อในพลังจิตของฉันเหรอจะทำให้ดูอืมโทรเกะพลังจิต
What the fuck?
ช่างกล้าอืมแต่มันก็มันก็ประหลาดตรงที่แบบเออแบบจะภูมิใจในการที่ตัวเองแบบเอาใช้พลังจิตฆ่าคนอะไรขนาดนี้คือแบบ อย่างที่เราบอกมันมันเป็นมันคนละเรื่องกันนะคุณจะฆ่าเขาด้วย ด้วยวิธีวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์อันนี้ไม่รู้แหละแต่ประเด็นคือคุณฆ่าเขาอยู่ดี คือต่อให้คุณใช้พลังจิตได้จริงๆแต่คุณก็ใช้พลังจิตสั่งให้เขาตายมันก็ก็ feel เดียวเหมือนกับรอนน่ะแหละที่แบบ เออเหมือนกดดันสะกดจิตให้คนให้คนร้ายไปตายเงี้ยคือสุดท้ายมันก็คือการฆ่าคนอยู่ดีอ่ะจะมาภูมิใจอะไรวะแล้วมาบอกว่าแบบเออเป็นพ่อหมอเขาไม่ยอมเชื่อเอ้า มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะไม่เชื่อไหมล่ะ <laughs> ตลกจริงๆพอตอนหน้าก็ต้องมาดูว่าจะอยากเห็นอะไรก็คือจะเออไปชมดาวตกกันที่เกาะ เขาบอกเกาะอะไรนะ <laughs> นั่นแหละจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบไปชมดาวตกไหมกะว่าจะแบบเออจะไปพักผ่อนนะเราว่าเดี๋ยวเจอคดีแน่นอนฟีลเหมือนพวกแบบพวกโคนันอะไร <laughs> พวกโคนันโมลีแบบไปที่ไหนมีคดีที่นั่นอืม ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย